ก็ขอสวัสดีนักเรียนอีกครั้งนะครับ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรียนเรื่องจังหวะนะครับ จังหวะ จังหวะของดนตรีนะครับ จังหวะ จังหวะคืออะไร คำถามจุดประกายความคิดครับ สิ่งของใดบ้างที่ทำให้เกิดจังหวะ อะไรบ้างครับ ที่ทำให้เกิดจังหวะ เยอะแยะเลยนะ อ่ะนะครับ คุณลักษณะของจังหวะเขาบอกว่าจังหวะ เป็นสิ่งที่ควบคุมความช้าเร็วของบทเพลง ความช้าความเร็วของบทเพลง และสามารถนำจังหวะไปใช้ในกิจกรรมต่างๆ เช่น การตีกลองให้จังหวะในการเดินขบวนพาเหรดนี่นะครับ แล้วก็ให้ความพร้อมเพรียงนะครับ การตีกลองให้จังหวะ เดินตามจังหวะก็จะมีความพร้อมเพรียงเกิดขึ้นนะครับ การใช้นกหวีด เพื่อให้จังหวะในการปฏิบัติตามคำสั่งนะครับ ก็จะมีจังหวะนะครับ จังหวะ จังหวะดนตรีสากลนะครับ แบ่งออกเป็นสามลักษณะนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ ความเร็วของจังหวะ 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 เรียกว่า tempo นะครับ tempo มาจากภาษาอิตาเลียน หมายถึง เวลา ความช้า เร็ว ปานกลาง ซึ่งถูกกำหนดไว้ในบทเพลงนะครับ ในบทเพลง โดยมีเครื่องกำหนดความเร็วที่เรียกว่า metronome metronome นะครับ และมีชื่อเรียกกำหนดจังหวะความเอ่อความเร็วนะครับ ความเร็วความช้า ได้แก่นะครับ สัญลักษณ์นะครับ สัญลักษณ์เขาจะใช้ตัวข้างหน้านะครับ ตัวข้างหน้า นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ เป็นภาษาอังกฤษ presto เร็วมากนะครับ เร็ว เร็วปานกลาง ช้า ช้ามากนะครับ จะใช้ภาษาอังกฤษตรงนี้คอยควบคุมจังหวะนะครับ อย่างเช่น อย่างเช่นเพลงที่มีจังหวะ เร็วมากนะครับ เร็วมาก เพลงที่มีจังหวะเร็วมาก เขาก็จะเขียนภาษาอังกฤษควบคุม นะครับ presto ตรงนี้นะครับ เขียนภาษาอังกฤษควบคุม แสดงว่าเพลงนี้เร็วมากนะครับ ต่อไปครับสองอัตราจังหวะ อัตราจังหวะคือการจัดกลุ่ม จังหวะตบ นะครับ เป็น สอง สาม สี่ จังหวะเคาะเน้นหนักเบาและจังหวะตบที่เกิดขึ้น จังหวะตบคืออะไร จังหวะตบคือจังหวะที่ดำเนินไปเรื่อยๆคล้ายการเต้นของหัวใจนะครับ จังหวะตบก็อย่างเช่น คล้ายๆตบมือนะครับอย่างเช่นเราร้องเพลงช้างช้างก็ตบมือช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่านี่คือจังหวะตบนะครับจังหวะตบนะครับ ต่อไปครับสามรูปแบบของจังหวะ รูปแบบของจังหวะก็คือ รูปแบบ กระสวนจังหวะ ของ ที่จังหวัดจังหวะนะครับจังหวะอาจจะพิมพ์ผิดนะครับที่ถูกกำหนดไว้ เพื่อเป็นจังหวะในการบรรเลงบทเพลงอย่างเช่นจังหวะเพลงมาร์ช ก็รูปแบบจังหวะหนึ่งจังหวะวอนก็รูปแบบหนึ่งจังหวะร็อกก็รูปแบบหนึ่งนะครับ จะเห็นได้จากการ ตีกลองนะครับตีกลองตีกลองก็จะมีจังหวะ มาร์ชก็จะตีอย่างหนึ่ง จังหวะวอนก็จะตีอย่างหนึ่งจังหวะล็อกก็จะตีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ต่อไปครับการเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเนื้อหาในบทเพลง การเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเนื้อหาในบทเพลงคือ การเคลื่อนไหวท่าทางหรือการแสดงท่าทางให้สอดคล้อง กับความหมายและจังหวะ ความหมายและจังหวะ อย่างเช่นเพลง เพลงไก่แล้วก็เรียน ทำท่าเลียนแบบไก่นะครับแล้วก็เคลื่อนไหวให้ตรงกับจังหวะของเพลงนั้นๆนะครับเป็นการฝึกจินตนาการความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงนะครับเคลื่อนไหวร่างกายได้คล่องแคล่ว นะครับ ตัวอย่างเพลงนะครับตัวอย่างเพลง นักเรียนสามารถ copy ไฟล์ตรงนี้นะครับแล้วก็ไปฝึกร้องแล้วก็ ฝึกตบมือฝึกเคลื่อนไหวท่าทางนะครับหรือ เปิด YouTube นะครับเปิด YouTube เพลงรถไฟนะครับ แล้วก็ ปรบมือเคลื่อนไหวร่างกาย ตามเพลงนะครับตามเพลง นี่คือเพลงรถไฟนะครับ ชึกชักชึกชักชึกชักนะครับเสียงตัวจักร เครื่องจักรรถไฟ วิ่งตรงมาโดยเร็วไว เสียงรถไฟมันดังฉึกฉักนะครับประมาณนี้นะครับ นักเรียนสามารถเปิด YouTube แล้วก็ฝึกเต้นตามร้องตามนะครับ เต้นตามร้องตามนะครับจะทำให้เรา เป็นไงครับ ร่างกายแข็งแรง มีความคิดสร้างสรรค์นะครับในการเรียน เรียนเรียนแบบนะครับเรียนแบบเนื้อหาในบทเพลงคือเรียนแบบรถไฟแล้วก็ทำท่าทางเรียนแบบรถไฟทำตัวเองให้เหมือนรถไฟที่สุดนะครับนักเรียนก็จะมีความคิดที่แตกต่างกันไปบางคนคิดว่าต้องทำท่านี้เหมือนรถไฟบางคนก็คิดว่าต้องทำอีกท่าหนึ่งเหมือนรถไฟนะครับ ต่อไปนะครับ เพลงแมงมุมลาย เพลงนี้น่าจะคุ้นหูกัน เยอะนะครับแมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเลือทน วันยามเมื่อมันถูกฝนไหลหล่นจากบนหลังคานักเรียนก็ทำท่าเลียนแบบ แมลงมุมแล้วก็ตกลงมาจากหลังคาใช่ไหมครับก็จะมีความคิดสร้างสรรค์ทำยังไงพระอาทิตย์ส่องแสงทำท่ายังไงแล้วก็เคลื่อนไหวร่างกายให้ตรงกับจังหวะในบทเพลงนะครับ การเคาะจังหวะ การเคาะจังหวะ ให้สอดคล้องกับจังหวะและก็ทำนองของบทเพลงจะทำให้การร้องเพลงแล้วก็เคลื่อนไหวร่างกายได้ถูกต้องตามจังหวะนะครับเมื่อนักเรียนเปิดเพลงแล้วนักเรียนก็จะมีการร้องเพลงคลอไปด้วยนะครับแล้วก็จะมีการปรบมือหรือก้าวเท้าให้ตรงกับจังหวะในบทเพลงด้วยนะครับก็จะทำให้ ให้เพลงและก็การเคลื่อนไหวร่างกายถูกต้องตามถูกต้องตามจังหวะเพลงนะครับ เพลงช้างเพลงช้างนะครับเพลงช้าง สัญลักษณ์ บวกก็คือปรบมือนะครับบวกนี่ก็คือปรบมือ ช้างช้างช้างหนูรู้จักช้างหรือเปล่าประมาณนี้นะครับประมาณนี้ เมื่อปรบมือคล่องแล้วนักเรียน ไม่จำเป็นต้องปรบมือนะครับนักเรียนเคลื่อนไหวร่างกายช้างช้างช้างแบบนี้ก็ได้ครับแทนแทนการปรบมือนะครับแต่การเคลื่อนไหวจะต้องตรงกับจังหวะนะครับตรงกับเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ การเล่นเครื่องดนตรีประกอบเพลง การเล่นเครื่องดนตรีประกอบเพลงผู้เล่นจะต้องเล่นให้ตรงตามจังหวะและก็ทำนองจะต้องมีสมาธินะครับ ก่อนการเล่นเครื่องดนตรีควรฝึกฝนนะครับฝึกฝน หรือเคาะจังหวะให้ถูกต้องก่อนเพื่อให้เล่นดนตรีได้อย่างถูกต้องแล้วก็ไพเราะนะครับก็คือฝึกตีเอ่อฝึกปรบมือก่อน ปรบมือก่อนแล้วก็อาจจะมีเครื่องดนตรีเข้ามานะครับก็เป็นเป็นกลองฉิ่งฉาบอะไรพวกนี้นะครับ ค่อยๆเข้ามา มีบทบาทในในเพลงนะครับ หมดเนื้อหาในวันนี้นะครับเดี๋ยวให้นักเรียนไปฝึกฝนนะครับฝึกฝนเพลงที่นักเรียนชอบก็ได้นะครับเพลงที่นักเรียนชอบแล้วก็เคลื่อนไหวท่าทาง <coughs> ปรบมือหรือว่าเคลื่อนไหวให้ตรงกับจังหวะแล้วก็เนื้อหาในบทเพลงนะครับ วันนี้ <coughs> ขออภัยครับ วันนี้ครูก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวมาพบกันใหม่ ในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ